อ่าคราวนี้เวลาพี่ไปลอง พยายามลอง ให้หมด ให้ได้ พี่จะเป็นคนขี่เร็วหรือซิ่งหรือไม่เร็วก็ตามแต่ตอนลองพยายามลองให้หมดทุกเกียร์ให้ได้ว่า ออกตัวเกียร์หนึ่งลากไปเป็นยังไงตัดไม่ตัด สับเกียร์ล่ะ ช่วงห้อยไม่ห้อย พอสับเกียร์เสร็จปุ๊บพี่กระแทกคันเร่งส่ง มีวอดมีวูบมีรอสะดุดสะอึกอะไรไหม อ่าพอ พยายามลองให้ได้ครบให้ได้ห้าเกียร์ยกคันเร่งดูมีตดอะไรไหมพอขากลับพี่ก็ลองขี่ในแบบที่พี่ขี่ปกติว่าเกียร์สูงรอบต่ำเกียร์สูงขี่ช้าขี่เร็วลองดูเลย ลองให้หมด
อย่างนี้รอบเดินเบาอยู่ที่เท่าไหร่
สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราอยู่กันที่ สุพรรณบุรีวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า สถานีแรกสุพรรณบุรี วันนี้เรามาจูน สี่สิบแปด ปี ยี่สิบ หนึ่งคันเขาจูนมาแล้ว แล้วก็จูนใหม่ไปแล้วแล้วคราวนี้รู้ว่าผม จะมาทางนี้ก็เลยให้ผมมาจูนให้ใหม่อันนี้เราก็ ปรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจูนแมปให้ใหม่เลย ไม่แก้ของเก่าเพราะว่าของเก่าเขาอ่าเขาปรับมาก็มันไม่ค่อย balance เท่าไหร่เราก็เลยขี้เกียจไปแก้เราทำใหม่เลย ก็เสร็จแล้วก็ให้เจ้าของเขาไปลอง เดี๋ยวลองแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อยู่ที่เจ้าของว่าลองแล้วเขาจะชอบไม่ชอบ แล้วเขากลับมาค่อยไปถามเขากันนะครับวัยรุ่นวันนี้สุพรรณบุรีสถานีต่อไปตาคีเดี๋ยวรอรอเจ้าของเขาไป test กลับมาค่อยว่ากันไปลองมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นครับพุ่งขึ้นออกตัวดีขึ้น ช่วงสับเกียร์ก็โอเค ดีขึ้น
อ่าของเก่ากับของใหม่
กูต่างต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะ เยอะเหมือนกันฮะของเก่าจะอื้อๆหน่อยอ่ะ
ของเก่าเออ
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้พุ่งหน่อย
อ่าของเก่ามันมันเป็นยังไงบ้างนะ
ของเก่าก่อนจูนคือมัน back เยอะ
อ่า
พอยกคันเร่งเนี่ยปุ้งปังปุ้งปังเลย
ประจำเลย
ใช่ขนาดขี่ช้าๆนะฮะ
อ่าแล้วของใหม่
ของใหม่แทบจะไม่มีแต่มีนิดๆบางๆถ้าไม่
มันถ้าถ้ามันจะมีอ่ะมันจะมีช่วงที่พี่ไปซัดถ้าซัดมาหนักๆเลยยาวๆเลยแล้วยกทันทีอ่ะอาจจะมีบ้างแต่ถ้าขี่ในเมืองผมบอกเลยไม่มีถ้าขี่แบบปกติในเมืองไม่มีหรอก
อืม อืม ฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่พี่กำลังไอ้กระแทกคันเร่งเปิดกำลังเปิดคันเร่งหนักๆพอเรายกทันทีปุ๊บ
อืม
น้ำมันน้ำมันที่ฉีดจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันปิดทันทีปุ๊บน้ำมันมันเหลือนิดนึงแต่ถ้าขี่ในเมืองปกติเปิดไม่หนักปิดเปิดปิดมันจะมันจะไม่มีอะไรเลย
ขาดเช่า อ่า อืม
อันนี้ออกตัวดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นฮะออกตัว
ออกตัวตัดมีตัดมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
สับเกียร์มีห้อยไหม
นิ่งขึ้น ไม่มีอะสักเกียร์ไม่มีห้อย
กระแทกคันเร่ง
วิ่งดีขึ้น
ต่อมีมีวอด
กระแทก ไม่ไม่มีไม่มีอาการเลย
ไม่มีเลย
ใช่
ได้ลองหมดทุกเกียร์ไหม
ลองทุกเกียร์ฮะ
วิ่งกว่าเดิมไหม
วิ่งกว่าเดิม <laughs> แต่ตัดไม่หมด
วิ่งหมดไหมเนี่ย
<laughs> ไม่หมด
อ่ะแล้วของเดิมอ่ะ
ของเดิมผมของเดิมผมก็ไม่ค่อยได้ซัดด้วยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซัด
อันนี้คิดว่าวิ่งกว่าของเดิมไหม
วิ่งว่าวิ่งว่า
อืมติดมือขึ้นแล้วพี่รู้จักผมได้ไงเนี่ย
รู้จักในเพจครับ
แล้วคิดว่าผมมามันจะดีขึ้นไหมเนี่ย
โอ้ดีขึ้นดีขึ้นชอบออกตัวดีขึ้นเลยอะ
อันนี้ชอบไม่ชอบ
โอเคได้อยู่อะออกตัวดีถือว่า
เพราะผมเพราะผมไม่รู้นะผมผมไม่ได้เป็นคนไปขี่ใช่ไหมพี่เป็นเจ้าของรถพี่พี่ขี่อยู่พี่จะรู้ว่าของเดิมพี่เป็นไงของใหม่เป็นไง
ก็ถือว่าหายหาย ถือว่าหายฮะ อืมของเดิมมันโอ้โห
ใช่
ระเบิดปุ้งปังปุ้งปังขนาดขับในเมือง
ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีแค่อย่างที่บอกนิดเดียวอาจจะถ้าเกิดว่าพี่ขี่ในเมืองไม่มีเลย
ไม่น่ามีเนี่ย
ใช่คิดว่าจบไหมเนี่ย
น่าจะจบครับน่าจะจบไปแหละ
เมื่อกี้ลองหมดทุกเกียร์ได้นะ
ลองทุกเกียร์
<laughs> ไม่ได้พี่ไม่ได้ไปลองข้างนอกอ่ะ
ลองเส้นนอกนะฮะ
อ๋อ
ลองเส้นนอกนี่
ถ้ามีโอกาสพี่ไปลองดูเลยว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่อะไรยังไง
แต่เลนในรถมันเยอะ
จะได้จะได้รู้ว่า
แค่ร้อยยี่
เออ จูนไปแล้วรถแม่งวิ่งจากเดิม แค่นี้วิ่งพออันใหม่ไปปุ๊บเออแม่งไปทะลุไปเท่าไหร่
อืม อืม
ใช่ เพราะว่าที่ปรับให้ไปเนี่ย
เมื่อกี้ไม่กล้าสับ
ผมพยายามให้ศูนย์ถึงร้อยแปดสิบเนี่ย
สุดร้อยแปดสิบ
ขี่ดี smooth
อืม
ให้ได้ หลังจากร้อยแปดสิบแล้วอาจจะดีก็ดี
อืม
แต่ถ้าไม่ดีหรือมันมีบ้างนิดนึงก็มันเขาเรียกว่า <laughs> มันเกิน การควบคุมไปแล้ว กับ Sportster อ่ะอ่าเพราะถ้าเกินร้อยแปดสิบเนี่ยเอารถกันแทบไม่อยู่หรอกใช่ไหม
นัก
แต่ถ้าอันนี้ พี่ไปลองแล้วชอบก็
ร้อยยี่
จบ
ฮะ
จบนะ
จบครับ
แน่นะ ไม่ได้
ไอ้ค่าค่าน้ำมันนี่ก็ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยใช่ใช่เปลี่ยนหมดเลยตามอัตรารอบว่ารอบสองพันต้องน้ำมันเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่
น้ำมันเปลี่ยนหมดเลยค่าน้ำมันค่าอากาศ อืม
สามพันน้ำมันเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่สี่พันน้ำมันเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่ช่วง อ่าสับเกียร์
อืม
อ่าสับเกียร์พี่สับเกียร์สี่พันรอบอ่าช่วงสับเกียร์สี่พันรอบจะ อัดให้มันยังไง
อืม
ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามีห้อยแสดงว่าช่วงสับเกียร์เนี่ย น้ำมันมันวูบ
อืม
หรือไม่ก็ไฟวูบ มันก็เลย
อืม
ห้อยนิดนึงห้อยก็คือปูดพอสับเกียร์มันปูดป
ตกูไปนิดนึงใช่ไหม
ดอ่าใช่ แต่ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้ไม่พังแต่ถ้ารถที่มันจูนดีๆสมมติอ่ะมันจะต่อปั๊บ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 ไปเลยหนึ่งปั๊บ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 แล้วก็ห้าไหลไปเลยยาวๆใช่
อืม อืม อืม
ถ้าชอบใจก็เรียบร้อยครับ
น่าจะโอเคแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ครับ